มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่สองร้อยเก้า ประกาศนำจับ เขาเขียวอยู่ห่างจากเขตปกครองอวี้จิ้น จึงเดินทางมาสาย ผู้นำขบวนเป็นผู้อาวุโสยอดเขาเลิศจริยาฉืออั้น ยังมีกัวหนันซาน กู้หาน หม่าหัว เอียวสงซาและพวก ฉืออั้นพอเห็นสภาพหอเลอค่า ต้องหน้าเคร่งเครียดลง กล่าวว่า สำนักท่านคิดกลุ้มรุมผู้ครองยอดเขาเราหรือ เสียงขาดคำ ประกายกระบี่สิบกว่าสาย สาดส่องหอเลอค่า กระบี่บินรูปแบบต่างๆ หยุดค้างอยู่กลางอากาศ ผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าร่วมการประมูล ไหนเลยกล้ารั้งอยู่ พากันล่าถอยออกจากหอ จางอี้อ้ายก็รีบรุดถึงเบื้องหน้าฉืออั้น อธิบายอยู่หลายคำ เอียวสงซารับฟังอยู่ด้านข้าง รู้สึกเหลวไหลยิ่ง ตวาดว่า อาจารย์อาเจ้าเป็นชนชั้นใด ไหนเลยกระทำเรื่องเช่นนี้ เหลยอี้จิงมองดูศิษย์สำนักศูนย์กลางที่อยู่รอบข้าง ร้องว่า พวกท่านคิดตายหรือ ฉืออั้นก็กล่าวเสียงเครียดว่า เราเข้าใจความรู้สึกของสำนักท่านเป็นอย่างดี แต่เราหวังให้พวกท่านมีสติแจ่มใสกว่านี้ จ้าวล่าเยี่ยปรากฏตัวขึ้นที่เมืองกุ้ยหัวเพราะหญ้าซำเซ็งต้นนั้น นางไม่ใช่เซียนวิเศษที่แท้จริง ไหนเลยคำนวณออกว่าลั่วไหวหนันจะปรากฏตัวในที่นี้ สำนึกกระบี่เขาเขียวสายนั้นเป็นการวินิจฉัยของผู้อาวุโสสูงสุดของอารามจันวารี เราต้องการทราบว่าพวกท่านคิดอธิบายยังไง เยิ่นเชียนจูกล่าวเสียงเคร่งเครียด ก๋อหนันซาน กู้หาน หม่าหัว พอฟังสีหน้ายิ่งปั้นยากกว่าเดิม เนื่องเพราะ พวกเขาคาดเดาออกว่าสำนึกกระบี่เขาเขียวนั้นมาจากที่ใด ข้าพเจ้าอาจทราบว่าเป็นใคร แต่ว่าเหลือเชื่ออยู่บ้าง ก๋อหนันซานกล่าวอย่างจริงจัง เยิ่นเชียนจูกับจางอี้อ้ายพากันหันขวับไป ยังมีสายตาอีกนับไม่ถ้วนจ้องจับที่ตัวเขา ฉืออั้นเป็นฝ่ายถามว่า เป็นผู้ใด กัวหนันซานเงียบงันชั่วขณะ จึงกล่าว สมควรเป็นหลิวสือซุ่ย ใช่แล้ว เรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยอดเขาสุดปลายเทพ สุ้มเสียงเฉื่อยชาเสียงหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับเสียงดัง ถงเอียนเดินออกมาจากแสงอุทัยนอกหอ เขาเงยหน้าขึ้นผงกศีรษะต่อจ้าวล่าเยี่ยกับกู้ชิงที่ชั้นบนสุดของหอ จ้าวล่าเยี่ยผงกศีรษะตอบ นำกู้ชิงหมุนตัวกลับเข้าห้อง เอียวสงซากับเหลยอี้จิงพากันคลุมกระบี่ขึ้นไป ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูห้อง ถงเอียนสบสายตากับกวนหนันซานและพวกทั้งสาม ล้วนมีสีหน้าเคร่งเครียด ศิษย์สำนักเขาเขียวสะท้านสะเทือน ศิษย์สำนักศูนย์กลางกับเจ้าหน้าที่กรมสถิตธรรม มึนงงสงสัย ชื่อหลิวสือซุ่ยฟังดูคุ้นหูนัก ถงเอียนกล่าวกับเยิ่นเชียนจูว่า อาจารย์อา ในที่เกิดเหตุ ใช่พบเห็นร่องรอยของพลังมารโลหิตหรือไม่ เยิ่นเชียนจูหยีตาลงกล่าวว่า มิผิด ท่านทราบได้ยังไง ถงเอียนเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว อย่างนั้นเป็นมันจริงๆ ยามนั้นมีคนนึกออกแล้ว หลิวสือซุ่ยใช่เป็นศิษย์ที่ถูกขับออกจากสำนักเขาเขียวหรือไม่ คำพูดนี้เรียกความทรงจำของผู้คนมากหลาย หลิวสือซุ่ยที่เพาะสร้างมรรควิถีตามธรรมชาติ ได้รับการวางตัวจากสำนักเขาเขียวร่วมกับจ้าวล่าเยี่ยและจั่วหยูซุ่ย หลังจากชุมนุมสืบทอดกระบี่ ก็ขึ้นยอดเขาสองลืมเลือนไปฝึกกระบี่ แต่ในการปราบปีศาจลำน้ำจั่วซุ่ยไม่อาจหักห้ามความละโมบ ขโมยรับประทานเม็ดพลังปีศาจ ลอบฝึกวิชานอกรีต สุดท้ายถูกตัดเส้นลมปราณทำลายพลังฝีมือ ถูกขับออกจากสำนักเขาเขียว นี่เป็นเรื่องอับอายขายหน้าของสำนักเขาเขียว ในแวดวงบำเพ็ญเพียรไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยถึง แต่ทุกผู้คนยังจำได้อย่างชัดแจ้ง ฟังจากถ้อยคำถงเอียน หรือว่าคนฆ่าลั่วไหวหนันเป็นคนผู้นี้ ดูท่ามันเข้าสำนักนอกรีต ไม่ทราบซ่อมแซมเส้นลมปราณได้ยังไง ทั้งยังเข้าสังกัดพนามไม่แก่เฒ่า ก๋อหนันซานกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นตระหนกจริงๆ เยิ่นเชียนจูรู้สึกไม่ถูกต้อง ในซากปรักหักพังของตึกน้อย มีร่องรอยของพลังมารโลหิต ถ้ายังทิ้งสำนึกกระบี่เขาเขียวไว้ ทอดตาทั่วทั้งแผ่นดินมีเพียงหลิวสือซุ่ยที่ทำได้ แต่ว่าถงเอียนกับกัวหนันซานไม่ได้ไปยังที่เกิดเหตุ ไฉนนึกถึงคนผู้นี้ ยามนั้นปรากฏกลดเหินบินร่อนลงมาที่หน้าหอ เหอกั๋วกงเดินทางมาจากเทพธานี เมื่อเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ ราชสำนักย่อมต้องแสดงท่าทีออกมา หลังจากรับฟังรายงานจากจางอี้อ้าย เหอกั๋วกงเห็นว่าถงเอียนกับกั๋วหนันซานสันนิษฐานมีเหตุผล แต่ยังมีปัญหาอยู่หลายข้อ ยังมีอีกคนหนึ่งเป็นใคร ย่อมเป็นนักฆ่าของพนาไม่แก่เฒ่า มันใช้กระบี่อันใด จางอี้อ้ายไม่สามารถตอบได้ พลันปรากฏกระเรียนขาวสื่อสารบินมาถึง เป็นอารามจันวารีส่งจดหมายมา ผู้อาวุโสสูงสุดของอารามจันวารี นึกออกว่ากระบี่สายที่สองเป็นกระบี่อันใด กระบี่เล่มนั้นเรียกว่าแรกเริ่ม เยิ่นเชียนจูกับฉืออั้นรวมทั้งเหอกั๋วกงล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไป เรื่องราวไม่รวบรัดเช่นนี้ จ้าวล่าเยี่ยยืนอยู่ริมหน้าผา ฟังเสียงร้องของฝูงวานรบนยอดเขาสุดปลายเทพ คิดอ่านในใจ ค่ำคืนนั้นหลังจากพบกับหูกุ้ยเฟย เทพราชันทรงใช้สอยผู้ปรนนิบัติจิน มอบกระบี่แรกเริ่มแก่นาง แสดงว่าเรื่องนี้ไม่รวบรัดธรรมดา กระบี่แรกเริ่มกล้าแข็งยิ่ง เมื่ออยู่ในมือนางหาด้อยกว่ากระบี่ไม่คำนึงไม่ ค่ำคืนนั้นจึงสามารถทำร้ายรั่วไหวหนันบาดเจ็บ กู้ชิงมาถึงข้างกายนาง กล่าวเบาๆว่า สืบทราบแล้ว เป็นกระบี่ของผู้หลบเร้น จ้าวล่าเยี่ยรู้สึกเหนือความคาดหมาย ต้องเลิกคิ้วขึ้น กล่าวว่า ผู้หลบเร้นกลางทะเลคนนั้นหรือ โลกหล้ามีผู้หลบเร้น ปรมาจารย์สามแห่งสำนักเหมันต์ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ทั้งไม่ถนัดในการควบคุมกระบี่บิน ส่วนพระนัดดาของฮ่องเต้ สมควรซ่อนตัวอยู่ในกระดองเต่าข้างห้วงน้ำใหญ่ อย่างนั้นมีแต่เทพเซียนแห่งทะเลใต้ กู้ชิงผงกศีรษะ สีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ตามคำล่ำลือ เซียนกระบี่ที่ถูกพายุหะกระบี่เขาเขียวบีบบังคับจนต้องขังตัวเองอยู่บนเกาะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทพกระบี่แห่งประจิมอยู่บ้าง เทพราชันยืมกระบี่ให้ฆ่าคน ที่แท้มีพระประสงค์ใด เป้าหมายของพระองค์ก็คือสำนักกระบี่ประจิมหรือพนาไม่แก่เฒ่า หรือว่าพระองค์เพียงต้องการจับมือกับสำนักกระบี่เขาเขียวเพื่อสะกดสำนักศูนย์กลาง นึกถึงตอนนี้ จ้าวล่าเยี่ยต้องส่งเสียงไอสองคำ ใบหน้าขาวซีดลง ในปฏิบัติการฆ่าลั่วไหวหนัน นางรับบาดเจ็บไม่เบา ระหว่างที่อยู่หอเลอค่า เพื่อปกปิดอาการบาดเจ็บ ต้องสูญเสียพลังปราณมากมาย ยามนี้จึงมีสภาพอิดโรย กู้ชิงกวาดมองนางแวบหนึ่ง นึกเป็นห่วงอยู่บ้าง ส่งข่าวถึงยอดเขาทั้งเก้า ข้าพเจ้าจะกักตน จ้าวล่าเยี่ยกวาดมองทางทิศเหนือแวบหนึ่ง จากนั้นหมุนตัวเดินเข้าถ้ำ กู้ชิงเรียกหาชายหนุ่มแซ่หยวนมา ถ่ายทอดวาจาของจ้าวล่าเยี่ย จากนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะกักตน เมื่องานชุมนุมเหมยเริ่มขึ้น ค่อยปลุกเรียกข้าพเจ้า เนื่องจากหมอกเย็นเยียบปกคลุมทุ่งหิมะ การช่วงชิงทางมรรควิถีไม่สามารถดำเนินต่อ งานชุมนุมเหมยจึงต้องยุติแต่กลางคัน วันใดที่งานชุมนุมเหมยเริ่มต้นใหม่ หมายความว่าหมอกเย็นเยียบจะสลายคลาย ชายหนุ่มแซ่หยวนเข้าใจความหมายของเขา และคาดเดาออกว่าพวกเขาคิดทำอะไร จึงกล่าวด้วยความไม่สบายใจอยู่บ้าง ข้าพเจ้าจะไม่บอกต่อทางนั้น กู้ชิงยิ้มพลางลูบศีรษะของเขา ไม่กล่าวว่ากระไร ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวด้วยความสะท้อนใจว่า คิดไม่ถึงว่าจะเป็นหลิวสือซุ่ย ที่แท้มันยังไม่ลืมอาจารย์อาจิ่ง ข้าพเจ้าบอกแล้วว่ามันเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของยอดเขาสุดปลายเทพเรา กู้ชิงกล่าวกับเขาว่า อย่าลืมขอให้ท่านด้านนั้นเฝ้าดูหมู่บ้านเชิงเขา ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้อาจารย์กลับมาเกิดความไม่พอใจ ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวด้วยความปวดเศียรเวียนเกล้าว่า ท่านแน่ใจว่าทางด้านนั้นจะช่วยเหลือพวกเรา กู้ชิงไม่กล่าวอะไร หากเดินลงจากหน้าผา สถานที่กักตนของเขาไม่ใช่ถ้ำศิลา หากแต่เป็นบ้านไม้ที่เขาเคยพักอาศัย ฝูงวานรในดงไม้ส่งเสียงร้องเป็นเชิงต้อนรับเขา แต่กู้ชิงกลับนิ่งเงียบงัน ครั้งกระโน้นหลิวสือซุยรับประทานเม็ดพลังปีศาจ เกิดความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ถูกยอดเขาเลิศจริยากักขังอยู่ในเรือนจำกระบี่ ถูกทรมานทั้งวันทั้งคืน เขาจำได้ว่าก่อนที่จิงจิ๋วจะจากไป ได้เขียนกระดาษมอบต่อฝูงวานร ให้พวกมันไปขอกำลังหนุน วันที่สองหลิวสือซุยก็ถูกปล่อยตัวออกมา จนบัดนี้ศิษย์ของยอดเขาสองลืมเลือน ยังเข้าใจว่านี่เป็นความคิดของท่านเจ้าสำนัก ตอนนั้นกู้ชิงไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดลงมือ แต่หลายปีนี้เขาสื่อสารกับฝูงวานร จึงล่วงรู้ว่าตอนนี้พวกมันไปยังยอดเขาลูกใด เมื่อตอนที่จ้าวล่าเยี่ยถูกลอบสังหาร ฮูหยินเจ้าสำนักศูนย์กลางได้เดินทางมายังเขาเขียว อธิบายข้อเท็จจริง ครั้งนั้นจ้าวล่าเยี่ยไม่ตาย หลิวสือซุ่ยเป็นศิษย์ที่ถูกขับออกจากสำนักเขาเขียว มิหนำซ้ำลั่วไหวหนันตายแล้ว ดังนั้นเจ้าสำนักเขาเขียวออกเดินทางไปยังภูเขาหวินเมิ่ง นับเป็นครั้งแรกในรอบสองร้อยปี หลายวันให้หลัง สำนักศูนย์กลางกับสำนักเขาเขียวออกแถลงการณ์ร่วมกันว่าหลิวสือซุ่ยเป็นคนฆ่าลั่วไหวหนัน ขอให้สหายร่วมแนวทางทั้งแผ่นดินช่วยตามล่าตัว ไม่ว่าศิษย์ค่ายสำนักใดหรือผู้บำเพ็ญเพียรอิสระใดสามารถให้ข่าวสารที่แน่ชัด ช่วยเหลือสำนักศูนย์กลางหรือสำนักเขาเขียวสำเร็จโทษหรือจับตัวหลิวสือซุ่ยได้ จะได้รับของสมนาคุณจากสำนักทั้งสอง ได้แก่เคล็ดวิชาขั้นสูงแขนงหนึ่ง กับของวิเศษสองสิ่ง ภาพเหมือนของหลิวสือซุ่ยถูกติดตามประตูเมือง บนท้องถนนในเหลาสุรา รวมทั้งเรือโดยสารที่ออกทะเล โฉมหน้า นิสัยใจคอ แนววิชาของเขาเป็นที่ล่วงรู้กันทั่ว ด้วยความสำเร็จของเขาย่อมไม่มีคุณสมบัติเป็นผู้หลบเร้น และในความเป็นจริงเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หลบเร้นทั้งสาม ชั่วชีวิตของเขาต้องถูกตามล่า ไม่มีวันหยุดพักหายใจ และไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน